สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องของสวิตช์อีกแล้วครับ คราวนี้ ticino นะครับเนี่ยครับทำเหมือนฮาโก้เลยนะครับ แต่ ข้างในตัวสวิตช์รูน็อตอะไรต่างๆตำแหน่งต่อสายไฟจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาต่อว่าต่อใช้งานแบบไหนและก็จะอธิบายนะครับว่าการไหลของกระแสไฟมันจะไหลไป ในรูปแบบไหนนะครับ เพราะว่ามันมีสวิตช์สี่ตัวก็งัดวิธีการงัดก็ หน้ากากออกมาก็จะมีร่องให้เรางัดอยู่นะครับ งัดออกมาก็จะเจอ ส่วนตัวสวิตช์ก็จะติดไปกับหน้ากากนะครับ ก็จะเจอข้างในก็จะเจอตัวสวิตช์ที่จะให้เราไขน็อตเนี่ย เยอะแยะไปหมดนะครับ ทั้งหมดก็ตัวหนึ่งก็จะมีสี่ สี่รูนะครับ ห้ารูนะครับ เนี่ย ผมก็สังเกตดูเนี่ย เดี๋ยวมาดูวงจรการทำงานของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูหลักการทำงานของสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็คือ มันจะมีอยู่สี่สวิตช์นะครับ ก็คือในตัวตัวเดียวนะครับ ผมจะเขียนหนึ่งคูณสี่นะครับ สีแดงนะครับ ก็คือเป็น เป็นลายนะครับ ก็คือไฟเข้ามาอย่างนี้นะครับ ทางขวามือนะครับ ก็จะมาจ้ำที่น็อตตัวที่ที่ที่ในมือสุดนี้ก็คือจะเป็นสายจ้ำนะครับ จ้ำมาเข้าน็อต แล้วสายจ้ำนะครับ อันนี้ไฟนะครับจ้ำนะครับ มาเข้า เข้าตัวนี้นะครับ ตามตามวงจรนะครับ แล้วก็จ้ำมาเข้าตัวนี้อีกทีหนึ่งอันนี้เป็นไฟนะครับ ก็จะครบนะครับ ก็คือเข้า ในตำแหน่งที่ เป็นน็อตขันนะครับสี่จุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ทีนี้ เมื่อกระแสไฟเข้ามาแล้วนะครับ เวลาเปิดสวิตช์นะครับ ก็คือ กดไปทางนี้นะครับ ไฟก็จะไหลผ่านอย่างนี้นะครับ ไปหลอดที่หนึ่งนะครับ นะครับ ไปหลอดที่หนึ่งนะครับ ส่วน ถ้ากด มาทางนี้ก็ไปหลอดที่สองนะครับ ส่วนมา อีกตัวหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะครับ กดไปทางนี้ก็จะไปหลอดที่สามนะครับ ถ้ากดมาทางนี้ก็ไปหลอดที่สี่ ก็ครบนะครับ ก็คือมีสวิตช์อยู่สี่ตัวนะครับ หลักการทำงานเวลาต่อ นะครับ เดี๋ยวจะมี ในรูปนะครับ ว่าผมจะจำแบบไหนนะครับ มันก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วในวงจรคือมันน่าจะไปอย่างนี้นะครับ มากกว่า เท่าที่ผมวัดอันนี้ขอโทษนะครับ อันนี้ผิดนะครับ นี่นะครับ มันจะต่อกันแบบนี้นะครับ ก็คือกด ไปทางนี้ไปหลอดที่หนึ่งไปทางนี้ไปหลอดที่สองแล้วก็ ไปนี้หลอดที่สาม แล้วขึ้นจากนี้ไปนี่ไปหลอดที่สี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับวงจรนะครับไดอะแกรมนะครับ ดู ภาพ การต่อใช้งานจริงกันนะครับว่าผมจะต่อแบบไหนนะครับ ครับก็มาดูภาคปฏิบัติกันเลยนะครับ ตามไดอะแกรมนะครับ ก็คือไฟเข้าทางขวามือนะครับสีน้ำตาลนะครับ ไฟต้องผ่านสวิตช์เสมอนะครับอย่าลืมอย่าเอาดินไปผ่านสวิตช์นะครับเนี่ยครับสายจำผมได้ทำการจำไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแต่ว่าจะถอดออกมา ต่อจำให้ดูใหม่กันอีกครั้งครับอ่า ไฟก็เข้าทางขวามือนะครับ ตำแหน่ง รูที่หนึ่งนะครับ ไฟเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นสายจ้ำนะครับเป็นไฟนะครับปอกสาย จ้ำเข้าไปนะครับ คือความยาวตัวนี้ก็ ประมาณสักสองเซนได้นะครับ จำจากสวิตช์ ด้านล่างนะครับ จากสายไฟจากลายที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับพ่วงไปสวิตช์ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองออกไปสองตัวสอง สองหลอดนะครับ ตัวที่หนึ่งก็ออกไปสองหลอดรวมแล้วก็เป็นสี่หลอดนะครับ แพ็กเกจเป็นชุดนี้สวิตช์สี่ตัวนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ทำการจำนะครับ ตอนนี้ก็คือไฟเข้าได้สองรูก็คือครบแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ ทีนี้ก็จะจำขึ้นไปด้านบนนะครับ จำขึ้นไปด้านบนเข้าตรงรูกลางนะครับที่เขียนตำแหน่งว่า L นะครับ ไฟเข้า L ทั้งหมดนะครับ ถ้า แอล หนึ่ง ก็คือไฟเข้าสวิตช์นะครับ แอล หนึ่ง ทั้งหมดนะครับในตัวสวิตช์น่ะจะไปเข้าไปเข้าหลอดนะครับที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับ ที่เขียนว่า แอล หนึ่ง ด้านบนนะครับซ้ายและขวานะครับทั้งหมดก็จะมีสี่รูนะครับ ตอนนี้ก็ทำการจำสายไฟเข้ามาก่อน เราต้องจำให้ครบสี่รูนะครับขันน็อตให้ครบสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยไล่สายให้แน่นนะครับอันนี้ผม ได้จำให้ดูเป็นตัวอย่างค่อยๆดูนะครับ ภาพไม่ชัด ก็ คนดูหน่อยนะครับยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับที่เข้ามารับชมจะได้รู้ไปตามๆกันนะครับ อ่ะยังไม่ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวจ้ำมาหา อีกอีกรูนึงครับ จะได้ครบทั้ง ทั้งสี่ตัวนะครับสวิตช์นะครับ ทีนี้ก็ส่วนที่เหลือก็จะเหลือสี่รูนะครับ ต่อไปในส่วนนี้ก็จะออกไปหลอดที่หนึ่งที่สองที่สามก็ว่าไปนะครับแล้วแต่เราจะกำหนดทีนี้นะครับ นะครับ อันนี้ผมใช้นิวตันด้านบนนะครับจำนิวตันดินด้านบนครับจะงงนะครับว่าสายสีฟ้าทำไมต้องมา เข้า ออกจากสวิตช์นะครับไม่ใช่นะครับเรา อันนี้เราเราต่อเองเราเรารู้นะ คือถ้ามารวมในกล่องนี้ไม่ได้เลยครับเพราะว่าบล็อกเขาเล็กมากแล้วเดี๋ยวปิดฝาไม่ได้นะครับ เหมือนฮาโก้นะครับ ตำแหน่ง สัญลักษณ์ของสวิตช์ก็ก็คือศูนย์กับศูนย์กับหนึ่งนะครับอันนี้คือถ้ากดลงด้านล่างเนี่ยจะเป็นหนึ่งนะครับก็คือ ก็คือ เปิดไฟนะครับก็คือดันดันสวิตช์ไปด้านบนก็คือปิดไฟนะครับมันจะกลับกันนะครับเหมือนฮาโก้แต่ฮาโก้เราสามารถที่จะกลับได้นะครับตามวิดีโอที่ผ่านมาผมได้ทำของฮาโก้ไว้อยู่การต่อสวิตช์ของฮาโก้ทางเดียวนะครับสวิตช์ทางเดียวนะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วสวิตช์ก็จะกดดันขึ้นด้านบนก็จะเปิดแต่อันนี้กดลงด้านล่างก็คือเป็นเปิดนะครับกดด้านบนแล้วจะเป็นปิดไฟนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ มาตรฐานของยุโรปนะครับ แต่ส่วนมากโดยรวมประเทศไทยเราก็จะกดขึ้นด้านบนแล้วเปิดไฟปิดลงมาด้านล่างก็คือปิดไฟนะครับ ผมก็งงเหมือนกันว่าไอ้ตัว O หรือว่าตัว I หรือว่าเลขหนึ่งเลขศูนย์กันแน่นะครับ แต่ละเจ้าก็ออกแบบมา ให้เรางงกันนะครับสวิตช์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ บางบ้านก็บางคนก็งงเนาะ เนี่ยครับเราค่อยมา ตอนนี้ก็ต่อออกไปหาหลอดเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ว่าเราจะจัดสายนะครับ คลิปนี้หากผิดพลาดตกหล่น แบบไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็อยากให้รู้กันให้ ทำกันได้นะครับเพราะว่าหาช่างยากนะครับทุกวันนี้บางที เราจะเปลี่ยนจะต่อเองก็ค่อยๆดูค่อยๆทำกันไปนะครับมือใหม่สำหรับคนที่เขาเป็นแล้วเขาคงไม่เข้ามาดูหรอกเนาะ ก็คนที่เข้ามาดูก็ผมก็ยอมรับว่าเออ จังดีครับเราสนใจที่อยากจะทำ เพราะว่ามันไม่อันตรายหรอกครับถ้าเกิดว่าเราไม่ปล่อยไฟเข้ามาจะมาทำแบบนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันเกิดอันตรายกับเรามันก็ไม่คุ้มเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องปิดไฟไว้เสมอนะครับยกคัทเอาท์ปิดเบรกเกอร์ลงแล้วค่อยมาต่อมาเช็คกันนะครับค่อยๆทำ ผมคิดว่าคนไทยเราทุกคนเก่งครับ อยากจะให้เป็นครับผมไม่ห่วงวิชานะครับมีอะไรผมก็จะบอกแชร์ แบ่งปันนะครับ ยังไงก็รบกวนกดติดตามกดไลค์นะครับให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ ผมก็จะมาแชร์แบ่งปันให้ทุกคนได้รู้ได้ทราบกันนะครับ สวิตช์ ticino นะครับ รุ่น ผมลืมแล้วนะครับเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็จะเป็นการปิดฝานะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้า เจอกันใหม่กับสาระดีๆที่ เป็นประโยชน์นะครับ คลิปนี้รบกวน กดติดตามและกดรูปกระดิ่งระฆังไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนผมจะได้ จะได้ดูได้รู้ค่าคลิปไหนไม่ชอบก็กดผ่านนะครับ ถ้าจะชมคลิปต่อไปก็กดถ่ายคลิปได้เลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากสวัสดีครับ